สวัสดีครับ ผมริวอัคคภาคย์ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่า กุ๊กกุ๊กกู๋เรื่องผีสี่บรรทัด วันหนึ่งครับ เป็นวันเตรียมงานก่อนวันงานโรงเรียนห้องผมครับ ไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรก ก็ปั่นกันวันสุดท้ายครับ จนระยะเวลายืดมาสามทุ่มทำอยู่บนตึกตึกหนึ่งครับ ที่มีความเก่าพอสมควร ผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนทำอะไรสักอย่างในที่ที่ไม่ไกลมากจากที่ผมอยู่ ผมก็ไม่ได้ทักนะครับ ไม่ได้บอกเพื่อนอะไร เพราะคิดว่าอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า แต่สักพักหนึ่งก็เริ่มมีเสียง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็เลยคิดว่า ไม่น่าปกติแล้วล่ะครับ สุดท้ายก็ไม่เจออะไรนะครับ เหมือนเป็นเสียงก็ก็แก๊กๆทั่วไปครับ เสียงคนเดินเอ่ย เสียงไม้ลั่นบ้าง หรือว่าเสียงเหมือนคนทำทำอะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้ หันกลับไปดูครับ ก็ไม่เจออะไรเลย อาจจะเป็น อะไรก็ได้ครับ ที่เขาอาจจะมาทำกิจวัตรทั่วๆไป คงซักผ้ามั้งครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวครับ ผมก็ไม่ได้เห็นเหมือนกัน
ถ้าเราเห็นเราจะทำยังไง
โอ้ระดับผมแน่นอนว่าวิ่งครับ
ขอวาร์ปหน่อยครับ
K O M M A N R Y U ครับ ถ้าอยากติดตามเรื่องยาวของผม ติดตามได้ที่แอปบ้านแดง ช่อง UNFORMAT กุ๊กกุ๊กกูแฮ